สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่4มกราคม2569นะครับเวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่4มกราคม2569นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือมะกะโทออูดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์ลำพองพิกัด100ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเบิกเลิกลูกเมืองเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสอทอเชษบ้านเข้าพิกัด105ปอนด์คู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสามารถเมืองผาภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยพิกัด124ปอนด์ต่อ125ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือนรสิงห์จิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยเชษฐ์หนุ่มทันเทพพิกัด129ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยไทยนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย24 PY ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่4มกราคม2569นะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา30 นาทีโดยประมาณนะครับณเวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา30 นาทีโดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือมะกะโทออุดอุดรนะครับหรือว่าเพชร40,000นะครับหรือว่าโกไลแอดออุดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์ลำพองพิกัด100ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมากะโทนะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ14ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงครับขวางหน้าแทงแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับและที่สำคัญเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ด้วย1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวิทยาเพชร40,000นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยอุดรนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนไฟฟ้ากกัมปนาทฟาร์มนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชก35กิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่4นะครับมนเสน่ห์สิทธิเพชรฉลูกันนะครับที่ตะวันนาบางกะปิชก35กิโลกรัมนะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนชลทานเล็กกออดิศักดิ์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชก100ปอนด์นะครับเมื่อวันที่21พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์นะครับเป็นนายโจจากสกลนครอายุ14ปีเป็นมวยขวาบูเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งและฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ลำพองนะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับมีคุณอนุชาลำพองพวงเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเมืองไทยสิทธิ์ทรนะครับที่จังหวัดสกลนครหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนฟ้าเพชรโตโยต้าระยองที่มวยดีวิถีไทยชก100ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนจงสนั่นเพชรไพรัตน์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก100ปอนด์นะครับเมื่อวันที่29พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ155เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละ 30-40 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ38กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 38-39 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับเคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับในศึกดาวรุ่งจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนปี 68 นะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับชกกันในพิกัด 33 กิโลกรัมนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์ลำพองนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับทั้งคู่นี่ฟอร์มสดฟอร์มแรงมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธมวยวงนอกดูจะรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทเข่าในเหนียวนะครับก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมักกะโทออุดอุดรนะครับฝีมือมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่าต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเข้าก่อนมีราคาแต่งตัวได้ครับวันนี้ผมบอกว่าน่าจะย้ำแค้นอีกครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมักกะโทออุดอุดรครับคู่ที่1นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมะกะโทออุดอุดรครับมาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์รุ่น105ปอนด์ของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับและเป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเบิกเลิกลูกเมืองเพชรนะครับหรือว่าเพชรรุ่งเรืองใต้เพชรบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับหรือว่าเพชรนำโชคสสรินทานะครับพิกัด105ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเบิกเลิกก็เป็นนายโชคจากนครราชสีมาอายุ18ปีนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเมืองเพชรนะครับที่นครราชสีมานะครับและก็มีกล้าเมืองเพชรนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยอดภูดินสิทธิ์กำนันยอดที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งนะครับชนะคะแนนเพชรสายฝนสันรัตภูมิที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก104 ปอนด์นะครับล่าสุดก็พลิกชนะคะแนนเก็บตกสทเชษบ้านควาวที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก104 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกไปในชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับอายุ 22 ปีเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายแรงไร้แขนปั้มตีเหนียวแน่นศอกสวนรุนแรงนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูชาติที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีคุณสุรเชษฐ์แว่นทิพย์นะครับให้การสนับสนุน3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่ 4 ปราบธรณีสิงห์ของสีที่มวยดีวิถีไทยชก 44.5 กิโลหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเด่นไหลแก้วสิทธิ์นายกดำที่มวยดีวิถีไทยชก 101 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเบิกเลิกลูกเมืองเพชรที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก 104 ปอนด์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ 2 ไฟต์สะดุดแพ้ 1 ไฟต์เทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 160 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 162 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละ 50-60 ไฟต์นะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ50 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 48-49 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับในไฟต์ล่าสุดเลยนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่เคยพลิกเอาชนะมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งมีเข็มขัด 105 ปอนด์ของมวยดีวิถีไทยเป็นเดิมพันด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆร่างกายน่าจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับเพิ่งจะกลับเข้าสู่เวทีเมืองกรุง2ไฟนะครับไฟนี้เป็นไฟที่3นะครับผมดูว่าร่างกายอาจจะยังดูเสียเปรียบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายผมดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับและดูว่าร่างกายนะครับน่าจะดูได้เปรียบเพราะว่าช่วงหลังส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับผมดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลากหลายกว่าร่างกายดูได้เปรียบด้วยวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็คือเพชรสามารถเมืองผาภูมิหรือว่าสิทธิ์เจ๊ปริมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเกียรติขาวน้อยพิกัด124 ปอนด์ต่อ 125 ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย124 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย125 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงเพชรสามารถได้เป็นในโชคจากจังหวัดกาญจนบุรีอายุ 30 ปี เป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สสุวพัฒน์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีคุณนิคมสมนึกเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล 3 ฟอร์มสดนะครับแพ้คะแนนเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มที่มวยดีวิถีไทยชก 120 ปอนด์หลังจากนั้นก็แก้แค้นชนะคะแนนเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มที่มวยดีวิถีไทยชก 120 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรทอง9พัชระยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชก 120 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 31 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1ฝ่ายแล้วก็ชนะ2ฝ่ายครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเด็ดดวงเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับอายุ 24 ปี เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายเลยนะครับปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับมีเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองครับเป็นคนดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรสามารถเมืองผาภูมิที่มวยดีวิถีไทยชก 123 ปอนด์นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่ 3 ซ้ายนครหจกกุ๊กกุ๊บสุทธิที่มวยดีวิถีไทยชก 127 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนมานะชัย CMA Academy ที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก 127 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ 1 ไฟต์สะดุดแพ้ 2 ไฟต์เทียบกันที่ 3 ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 162 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 80 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกไว้ประมาณ 40 ไฟต์นะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 59-60 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 62-63 กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมปี 68 นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์นะครับวันนี้ก็เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงต่อหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน 1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสมด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับและดูว่าอาวุธนี่ครบเครื่องหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายนะครับแต่ว่าไปปลายเข่าในดูเสียเปรียบครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเข่าในทำได้ดีกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับคู่ที่3คู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือนรสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าหนุ่มสมาร์ทศรีสาครนะครับหรือว่าปอปาการส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยเชษฐ์หนุ่มทันเทพนะครับหรือว่าสอทอเชษฐ์บ้านเข้าหรือว่าหนึ่งซับใจพิกัด129 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนรสิงห์เป็นนักชกจากสมุทรสาครอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่ 3 สมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชก 121 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่ 2 เพชรพญาแลพัชระยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก 123 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรลุ่งเหลืองสอสุวพัฒน์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก 130 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1ฝ่ายแล้วก็ชนะ2ฝ่ายครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชัยเชษฐ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิอายุ 25 ปีเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายไม่แพ้กันนะครับและเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูชาติที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีคุณอนุภาพสิทธิ์ครูออสนะครับเป็นคนดูแล3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่1นะครับบังวุฒิผ่าน 26 ที่นครราชสีมา หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่2นะครับเพชรดำเพชรพลบดีที่จังหวัดชัยภูมินะครับล่าสุดก็แพ้นอกยกที่2นะครับเด็ดติคุณนะครับเพื่อนประตูผีที่นครราชสีมานะครับเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณ 162 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะสูงกว่า100กว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 40-50 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 70 ไฟต์กระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 58 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 58-59 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูดีกว่าในเรื่องของร่างกายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะชกและเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับและหน้าเสือก็ดูได้เปรียบเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่กระดูกมวยดีนะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองช่วงหลังส่วนใหญ่ก็จะชกเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับผมดูร่างกายเป็นรองนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโอกาสไม่ครบยกเป็นไปได้สูงนะครับขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของใครจะเข้าเป้าก่อนกันนะครับแต่วันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับผมดูว่าร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับและบรรยากาศหน้าเสือก็ดูดีกว่าเพราะว่าเป็นมวยสายคนจัดชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์จิตเมืองนนท์ครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์จิตเมืองนนท์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงมะกะโทออูดอุดรส่วนฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมะกะโทออูดอุดรนะครับฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าชิงทำก่อนและก็น่าจะออกนำไปก่อนนะครับเข้าก่อนมีราคาแต่งตัวได้ครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงมะกะโทออูดอุดรครับคู่ที่2รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงเบิกเลิกลูกเมืองเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสอทอเชษบ้านเข้าคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสอทอเชษบ้านเข้านะครับเคยแพ้มา1ครั้งนะครับแต่ผมดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับปลายๆดูหลากหลายกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเก็บตกสอทอเชษบ้านเข้าครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเพชรสามารถเมืองผาภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าเข่าในทำได้ดีกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรสามารถเมืองผาภูมิครับ คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงนรสิงห์จิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัยเชษฐ์หนุ่มทันเทพคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับผมดูสภาพร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่าชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับและนาเสือบรรยากาศดูได้เปรียบมวยสายคนจัดครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนรสิงห์จิตเมืองนนท์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ